ถ้าเรากำลังมองหาเวอร์เนียร์สักตัวนะคะ เราจะเลือกซื้อเวอร์เนียร์แบบดิจิตอลหรือเวอร์เนียร์แบบสเกลดีคะ
Lady Engineer
ข้อพิจารณาที่แอดมินจะแนะนำนะคะ ระหว่างเวอร์เนียร์แบบสเกลและเวอร์เนียร์แบบดิจิตอลนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ เราดูที่ค่าความละเอียดในการอ่านค่าได้นะคะ อย่างยกตัวอย่างเช่นนะคะเวอร์เนียร์แบบสเกลตัวนี้ ค่าความละเอียดอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลลิเมตรนะคะ ส่วนเวอร์เนียร์แบบดิจิตอลนะคะ โดยทั่วไปก็จะมีค่าความละเอียดที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตรค่ะ ขึ้นกับชิ้นงานของเราว่าต้องการความละเอียดขนาดไหนนะคะ ส่วนข้อที่สองนะคะ การอ่านค่าจากเวอร์เนียร์แบบสเกลนะคะ เราจะต้องอ่านค่าเป็นนะคะ อ่านจากขีดของเวอร์เนียร์ที่แสดงค่านั้นๆค่ะ จะดูที่ main scale แล้วก็ vernier scale แบบนี้นะคะ ในการอ่านค่า ส่วนเวอร์เนียร์แบบดิจิตอลนะคะ ตัวนี้ก็สามารถอ่านค่าการวัดบนจอแสดงผลได้เลย แต่เวอร์เนียร์ของแอดมินตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะคะ ที่จะอ่านค่าได้ทั้งแบบดิจิตอลแล้วก็แบบสเกลในตัวเดียวกันค่ะ พอดีอันนี้ไม่ได้ใส่ฐานไว้นะคะ ก็เลยกดตัวเลขให้ดูไม่ได้ ข้อที่สามนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องส่งออกข้อมูลหรือเปล่า ถ้าจะต้องเอาข้อมูลการวัดไปใช้งานต่อต่อเนื่องหรือว่าส่งไปยังคอมพิวเตอร์หรือเครื่องเครื่องจักรอื่นๆนะคะ การเลือกใช้เวอร์เนียร์ดิจิตอลก็จะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าค่ะ อย่างเช่นตัวนี้ก็จะมีพอร์ตสำหรับส่งออกข้อมูลที่จะใช้ในการเชื่อมต่อไปยังเครื่องมือหรือคอมพิวเตอร์ได้นะคะ ส่วนที่สี่นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการดูแลรักษาค่ะ ถ้าเป็นแบบสเกลเราก็ดูแลรักษาแบบทั่วไปทำความสะอาด ไม่ให้เป็นสนิมแบบนี้นะคะ ส่วนของตัวดิจิตอลก็จะต้องมีในส่วนของแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายที่จะนำมาพิจารณาค่ะ ก็คือในเรื่องของราคาของเครื่องมือแบบสเกลก็จะถูกกว่าแบบดิจิตอลก็จะแพงกว่านะคะ เราก็จำเป็นที่จะต้องพิจารณาข้อเปรียบเทียบทั้งหมดที่ที่กล่าวไปเป็นข้อมูลเปรียบเทียบเบื้องต้นนะคะ ในการเลือกว่างานของเราเหมาะกับเวอร์เนียร์แบบสเกลหรือแบบดิจิตอลค่ะ